ฝักยาวกับถั่วพู ใบมันต่างกันตรงไหน เราจะแยกออกได้ยังไง วันนี้พามาดูกันเลยนะคะ สาเหตุที่มีคำถามแบบนี้ เพราะว่าตอนแรกอะ เพาะ ถั่ว เพาะถั่วฝักยาวไว้ แล้วก็มีเมล็ดถั่วพูมาด้วย แต่เมล็ดถั่วพูอะ ไม่รู้จัก เพราะว่าเขาก็ฝากเม็ดมาให้ก็ปลูกแต่ถั่วแต่ถั่วพูก็ปลูกไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร จนถามที่บ้านว่าฝากเม็ดอะไรมาเขาบอกว่าถั่วพู พอเริ่มย้ายแปลงมาก็ ไม่รู้จะแยกกันยังไงดี เขาบอกว่าใบมันเล็กๆนะคะ ก็เลยดูที่ต้นถั่วต้นถั่วต้นไหนที่เป็นใบเล็กๆก็สันนิษฐานว่าเป็นถั่วพู เนี่ยค่ะดูใบตรงนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปักไม้ไว้ก่อน ก็สังเกตตรงนี้นะคะตอนแรกก็ตัวไหนที่มันเป็นใบเล็กๆก็เหมาเป็นถั่วพูหมดสรุปว่าไม่ใช่ค่ะ ถั่วพูนะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นช่อใบ คล้ายๆกับถั่วฝักยาวแต่ว่าใบมันจะเล็กกว่าเยอะเลยเนี่ยเทียบกับฝ่ามือนะคะ อันนี้มันเพิ่งขึ้นเพิ่งจะรดน้ำมา อันนี้นะคะคือถั่วพูค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ถั่วฝักยาวเห็นไหมคะเทียบกับฝ่ามือก็คือจะใบมันจะใหญ่มาก อันนี้ก็คือขั้นตอนสังเกตง่ายๆนะคะเพราะว่าตอนมัน เล็กๆถ้าเพาะมาแล้วบางคนก็อาจจะแยกไม่ออกว่า ต้นไหนเป็นต้นของถั่วฝักยาวต้นไหนเป็นต้นของถั่วพูนะคะ มีผู้ช่วยด้วยนะคะผู้ช่วยปลูกถั่วค่ะ รดน้ำพรวนดินค่ะ ซันมาซันมานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะให้ดูผู้ช่วยค่ะ นู่นแดงนู่นแดงมานี่ลูก นู่นแดงมานี่มา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตถั่วเรื่อยๆค่ะ ว่ามันจะโตเร็วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้อง ถอนทิ้งหรือเปล่านะคะเพราะว่าปลูกไว้หลายต้นกลัวมันจะไม่ขึ้นค่ะ สักสิบต้นได้มั้ง อันนี้ก็ประมาณ สองสัปดาห์แล้วนะคะถั่วเนี้ย เดี๋ยววันนี้ก็จะหาไม้มาปักทำค้างถั่วให้มันแล้วค่ะ ตอนนี้ผู้ช่วยมาเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ก็ลากันแค่นี้นะคะ ซันมาซันมาค่ะ